ครับ สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ อ่า เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมเหรียญเสมาบรรจุหัวใจหลวงปู่ทิมนะครับ อ่า เสาห้าครับ รุ่นเสาห้า เสมาบรรจุหัวใจ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่า ให้ชมกันครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ จีวรเหลืองแล้วก็ขอบน้ำเงินแดงนะครับ ต่อโค้ดเก้า หมายเลขประจำองค์ สามแปดเจ็ดสาม ครับผม องค์นี้ อ่า เลี่ยมทองมานะครับ ได้มาจากพี่ท่านหนึ่ง เช่าบูชามานะครับผม อ่า เหรียญนี้ก็ออกวัดละหารไร่นะครับ ก็ออกแบบได้คล้ายๆเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผม นี่มีขีดหน่อยๆนี่น่าจะเกิดจากโดนอะไร เนื้อเงินถ้าโดนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ไม่ใช่ตำหนิพระนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ชมหน้าหลวงปู่ อ่า เป็นไงครับ ให้ดูหน้าหลวงปู่ หน้าหลวงปู่ท่านเมตตาดูโคตรอุ ดูองค์รวมๆ ดูโค้ดเก้านะครับ จำโค้ดเก้าให้แม่น คือจริงๆเหรียญแท้มันก็ดูไม่ยากนะครับ เหรียญแท้มันก็ เหรียญแท้คือ คือดูสบายตานะครับ แต่ถ้าพระเก๊มีเก๊นะครับ รุ่นนี้ มีเก๊ออกมาเห็นเยอะอยู่ครับ แต่เก๊ก็จะไม่ค่อยเหมือนนะครับ แต่ถ้าแยก แยกหน้าหลวงปู่ได้ก็ ผมว่าดู ดู ดูไม่ยากนะครับ อ่า คือ คือผมไม่ได้มองว่า อ่า คือผมที่ผมพูดว่าดูไม่ยากนี่ไม่ใช่ว่าผมเก่งเลยนะครับ แต่ผมว่าพี่ๆทุกท่านก็สามารถแยก แยกได้อะครับ ก็ส่องบ่อยๆ จำหน้าหลวงปู่ จำโค้ด จำตำหนิเหรียญอะไรบ่อยๆ ก็ ก็แยกได้ครับ ผมก็เพิ่งน้องใหม่ครับ เพิ่งหัดศึกษานะครับผม ศรัทธาหลวงปู่ ก็ศรัทธาท่านครับ แต่ว่าบางทีเราเดือดร้อนเราก็ต้องปล่อยเหรียญออกไปเพื่อหมุนเงินนะครับ แต่ศรัทธาเหมือนเดิมครับผม องค์นี้ผมว่าโดยรวมถือว่าสวยครับ พระสมบูรณ์ว่าที่ได้มาพี่แกบอกว่าแก แกเช่ามาจากวัดและเขาก็เข้าร้านทองเลี่ยมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้ครับผม ขอบคุณครับ